นายหานศักดิ์เบญจศรีพิทักษ์ผู้ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ บอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเชียงใหม่ไม่ได้เดินทางไปที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าไม่ทราบระเบียบของกรมราชทัณฑ์ก็มีแค่การเตรียมความพร้อมอยู่ในพื้นที่ และท่านนายทักษิณเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ก็จะจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญตามความเชื่อของชาวล้านนา
ในส่วนของพี่น้องเราเองส่วนของคนเสื้อแดงเราก็รอคอยอะฮะรอคอยในแง่ที่ว่า ท่านสามารถเดินทาง โดยอิสระได้เมื่อไหร่ก็คงต้องต้องเรียนสอบถามไปทางตัวท่านนายกเองด้วยว่าถ้าท่านสะดวกในการเดินทางเนี่ยเราพี่น้องคนเชียงใหม่ก็คงขอขออนุญาตในการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับท่านกลับเชียงใหม่ครับ
อีกคนหนึ่งเจ๊อ้อยโคราชนางแสนสุขเติมศรีสุขแม่ค้าขายเฉาก๊วยโบราณเป็นคนที่แสดงตัวนะคะว่าสนับสนุนนายทักษิณมาตลอดก็แสดงความพอใจเธอเล่าว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อครั้งที่นายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกก็มาสัญจรที่โคราชมาชิมเฉาก๊วยโบราณบอกว่าอร่อยมากตัวเธอเองก็อยากจะพบนายทักษิณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ก็ดีใจรักท่านแล้วก็อยากให้ท่านน่ะ ไปอายุมากแล้วเนาะค่ะเนาะไปอยู่ดูแลลูกหลาน แล้วเผื่อมีโอกาสจะได้มาแวะโคราชมาเที่ยวหา <laughs> ดีใจค่ะ ถ้าถ้าไม่ติดงานนี่ไปเลยนะคะเนี่ย เสียดายกำลังมาขายโครงการหลวง ท่านทำบำเพ็ญประโยชน์ให้คนไทยคนเราต้องอะลุ่มอล่วยกันหยวนได้ก็หยวนกันไป ไม่ว่าใครเนาะค่ะเนาะ อยากให้ท่านกลับมามาดูแลลูกหลาน